สวัสดีครับสุขุมอสังหา พามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ รามอินทรา สามสิบสี่ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์กับพี่ปฏิวัติได้เลยครับ แปลงข้างหลังผมนี้ครับ ไปชมกันเลย
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะ โอ้โหที่ ขนาดที่กลางใจเมืองทำไมสวยขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าสงบเหลือเกินนะฮะ อ้าวสวัสดีครับแหมกำลังจะพล่ำเลยฮะถึงที่สวยๆงามๆนะฮะอ่ะ ครับก็ผมขอนำเสนอครับที่ตรงนี้สวยงามมากนะครับห้าไร่นะครับมันเป็นยังไงนะครับนี่คือถนนนะฮะถนนอาจจะดูแบบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับที่เราสมบูรณ์พอแล้วนะฮะที่เราสมบูรณ์พอแล้วนะครับ นะฮะจะพาไปดูที่สวยๆที่งามๆนะครับเป็นที่ตรงนี้นะครับห้าไร่ด้วยกันนะฮะ ห้าไร่ด้วยกันนะครับดูนะฮะ ถนนต่ำก็จริงนะครับแต่เราถมที่ไปแล้วนะฮะอ่ะตากล้องช่วยดูพื้นที่ที่เราถมเห็นไหมครับขึ้นไปเยอะเลยครับ slope ขึ้นนะฮะในเมื่อฉะนั้นเราป้องกันทุกขั้นตอนเวลาท่านซื้อมาแล้วกลัวน้ำท่วมไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับที่ตรงนี้ห้าไร่น้ำไม่ท่วมเพราะเราถมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูฮะกว้างขนาดไหนนะเอาโหนะฮะโอ้โหให้ผมก้มอ่ะ จริงๆนะครับผมไม่เคยก้มหัวให้ใครนะครับแต่วันนี้ผมต้องก้มหัวสถานที่แห่งนี้ <laughs> เอาก้มครับก้มก้มก้มนะไม่เคยก้มหัวให้ใครเลยนะฮะแต่มาก้มหัวให้กับสถานที่อ่ะ คือที่สวยขนาดไหนเอาเดี๋ยวตากล้องลองดูนะฮะดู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 อ่ะดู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 เดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหมครับ ผมนะครับสุดจะบรรยายเลยนะครับว่าที่ของเราสวยแค่ไหนนะฮะตอนนี้ ที่นะครับ เหมาะมากที่จะทำนะฮะ กิจการอย่างอื่นเพราะพื้นที่ตั้งห้าไร่นะครับ ตั้งห้าไร่นะครับโอ้โหนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆพาดูไปเรื่อยๆนะครับว่าที่ของเราสวย แค่ไหนขนาดไหนครับไปนะฮะก็ไม่เป็นไรครับตากล้องก็แพลนไปเรื่อยดูไปเรื่อยนะครับแล้วผมก็จะคุยไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะคุยให้ท่านนะฮะ ได้รู้ว่าที่ตรงนี้มันสวยแค่ไหนสวยยังไงนะครับผมก็จะให้เพียงเห็นรายละเอียดรายกว้างๆแค่นั้นเองนะครับ ที่กว้างๆรายละเอียดกว้างๆแล้วก็ที่ที่เอเรียนะครับแต่จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคนที่ มีข้อมูลเต็มเหนียวเลยครับก็คือนั่นก็คือคุณปฏิวัติเดี๋ยวเราไปพบกับคุณปฏิวัติครับต้องเห็นปฏิวัติไม่เห็นปฏิวัติแสดงว่าไม่ชัดเจน มันต้องชัดเจนมันต้องชัดเจนนะฮะเขาอยู่มุมไหนก็ไม่รู้นะผมเนี่ยผมเดินเนี่ยผมเดินหาเขานะที่มันกว้างจริงๆมันกว้างจนหาไม่เจออยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเออที่นะฮะ กว้างจนหากันไม่เจอจะเล่นซ่อนแอบกันยังไงคุณเรามาขายที่นะปฏิวัติเราไม่ได้มาเล่นซ่อนแอบกันนะเอ๊ะไปอยู่มุมไหนหรือเขาไป survey ก่อนก็ไม่รู้อ่ะน่าจะไป survey นะครับเพราะว่าไป survey หาข้อมูลให้กับท่านนะครับว่าสถานที่อย่างนี้มันเหมาะอะไรนะครับตอนนี้นะครับอ้าวเจอแล้วครับไวๆนี่นะครับ เงียบๆนะครับอย่าพึ่งนะฮะเขากำลังดูเขากำลังจะชมอะไรนะ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณปฏิวัติใช่ไหมน่ะ
อ้าว อ้าวใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้คมสลินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋องั้นขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าผมอยากมาดูที่ครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่าขายยังไงครับขายยังไง
เอาขายยังไงขาย
อ่าขายยังไง
เอาเงินมา
ฮะ
เพราะว่าไม่เคยบอกขายแล้ววันนี้อาจารย์มาขาย
ขายเลยเหรอ
ขายเลยครับ
เจอผมต้องขายเลยเหรอ
ขายเลยครับ
โอ้โหอ่าอ่า
ผมขายถูกด้วยครับอาจารย์ครับ
อ่าขายยังไงครับอ่าขายถูก
ได้ข้อมูลยังขายเอาเงินมาก็เอาที่ไปครับ
ยังผมยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย
อ้าวงั้นเอาข้อมูลเลยครับ
ครับ
นะ อย่างนี้ครับที่ดินแปลงนี้สวยมากครับ
อ่า
สวยในแวดล้อมที่ดีครับ
ครับผม
ต้องตื่นเต้น
อ่า
อดใจไม่ไหวแน่นอนว่า
ครับผม
ความมีเสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้พื้นที่ห้าไร่กว่า
ห้าไร่กว่า
อยู่ใกล้เลียบทางด่วน
อืม
รามอินทราณรงค์ใกล้ๆโรงเบียร์เยอรมันโรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์
อืม โอ้โห โอ้โห
รามอินทราสามสี่
ฮะ
พื้นที่ตรงนี้ห้าไร่กว่าหน้ากว้างเกือบประมาณแปดสิบกว่าเมตรถมแล้วทั้งแปลง
โอ้โห
แวดล้อมหมู่บ้านนะฮะเจริญแล้ว
ฮะ
เลียบทางด่วนราคาสูงมาก
ครับ
รามอินทราราคาสูงมากรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ครับ ครับ
ตรงนี้อยู่ระหว่างกลางเข้าออกสะดวกถนนกว้าง
อืม
ขายไม่แพง
ขายไม่แพงอ่ะบอกหน่อยสิขายไม่แพง
ขอเป็นหลังใหม่ครับโทรหาผม
อ๋อหลังใหม่อีกแล้วโอ้โห
โทรหาผมขอภาพมุมสูงได้เลย
โอ้โห
นี่คือลักษณะที่ดินปลูกกล้วยอยู่นะฮะข้างหลังนู้นน่ะ
ฮะ
ลองมองดูฮะสองกล้องไปดูครับ
อ่า
ข้างหลังนู้นก็คือติดบ้านที่กำลังก่อสร้างใหม่เลยนะครับ
ครับผม รู้เลยเนาะ
รู้เลยแนวขอบเขตชัดเจนครับ
ครับผม รู้เลย
ชนรั้วเลยครับชนรั้วเลยครับ
ครับผม
ฝั่งนู้นชนรั้วเลยครับ
ชนรั้วเลยฮะ
ใช่ครับชนรั้วเลยครับ
โอ้โห
จะซื้อแบบยกแปลงก็ได้
ซื้อแบบยกแปลงก็ได้
แบ่งแปลงแบ่งได้แต่ต้องแปลงสองร้อยหรือสองไร่สามสิบตารางวาแปลงหนึ่งฝั่งสปานุ่น
แบ่งได้ อ๋อแปลงหนึ่งฝั่งสปาอันนั้นก่อสร้างไปครึ่งหนึ่งแล้ว
คือคือก่อสร้างแต่มันเราขายตามสภาพไปนะฮะที่ถมแล้ว
ครับผม
ฝั่งนู้นถ้าจะเอาก็ได้สองไร่สามสิบตารางวา
ครับ ครับ
ฝั่งนี้สามไร่กว่า
ครับผม
ยกแปลงก็ได้ห้าไร่กว่าขอระวางขอโฉนดขอรายละเอียดโทรหาผมทีมงาน
โห ครับ ครับผม
สุขุมอสังหาโค้ชวัชรินทร์
ครับผมโทรได้เลยครับ
การตลาดออนไลน์ ปฏิวัติอสังหานะครับ
ครับผม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันดีกว่า
เชิญคร
เชิญครัับ
บ